Morning ค่ะ ทุกๆคน Morning ยามเช้าค่ะ เช้าเช้านี้ทำอะไรคะ เช้าเช้านี้ออกกำลังกายค่ะ โอ้โห มี โอ้โห ดูดู อืม อืม มีเสียงด้วยเว้ย เออ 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 เช้ามาอย่าได้นอนนะจ๊ะ เช้ามาต้องออกกำลังกาย ฝนตกมาหลายวันจ้ะ อืมอืมอืมคึกใหญ่เลยอ่ะ โอ้ย คึกมาก คึกเลยอ่ะ เรียกว่า สดิ้งตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ สดิ้งตั้งแต่เช้า อืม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  ที่สุดอ่ะ อืม อืม โอ้ สนุกกันละ เออ แข็ง อืม เล่นไปโมโหไปอ่ะ <laughs> ดูดิ ดูต้นไม้ ดูต้นไม้ที่บ้านหมดละ หมดละจ้ะที่บ้าน ได้แค่นี้แหละนะ ในการออกต้น <laughs> ระเบิดพลังอะลีบอก นะเอ๊ะ สตันแป๊บนึง สตันแป๊บนึง เดี๋ยวเอาใหม่อ่ะ เอา โอ้โห อืม เด็กคนนี้นะ ตลอดเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เขาสนุกกันละ นี่ไถตูด ขาดหมดละ เดี๋ยวต้องไปหา ต้องไปหายางรถใหม่ เป็นไงเธอ ฮะ อาการเป็นไงเนี่ย ฮะ เธอ เธอคึกแต่เช้าเลยเธอ แข็งแรงนะเนี่ยเธอ เธออ้วนปักเลยอ่ะ อืม อืม ดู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  อืม อืม อยากแข็งแรงแบบมะลิก็ต้องออกกำลังกาย เธอ วิ่งกันอยู่ในบ้านเนี่ย พื้นที่แค่นี้ก็วิ่งกันอยู่อย่างเงี้ย ขาดหมดแล้วเนี่ย อุ้ยเป็นไงเธอ ไหวไหมเนี่ยเธอ ฮะ เธอ ฮะ ไหวไหมเธอ กล้ามเป็นมันมัดเลยเธอ อืม โอเคเปล่า ไหวไหม อึ๊บ อ่ะ อีกเนี่ย อีกเนี่ย ให้เขาเน้น นี่ โอ้โห แล้ว นี่ออกมาเป็นสิบนาทีแล้วเนี่ย <laughs> ไหนอันนั้นนั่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 นเออ เออเออมีค้างเลยนะ เออ ถ้าเขาออกเสร็จอย่างนี้นะอีกสักแป๊บหนึ่งเขาจะไปนอนสลบ สลบแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยว สักแปดโมงเขาจะกินข้าว อืม อืม เดี๋ยวช่วงปลายเดือนนี้จะรับเฮกกี้กลับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นคลิปเฮกกี้ลง ลงแล้วหลังจากนี้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ดู ไปอึดจุด อ่ะเก็บความภาพความน่ารักน่ารักยามเช้ามาฝาก อือหือ ลิ้นนี่สีมือนี่สีมือแปลกๆนะอะไร มือยังไงเนี่ยมือดูดูไปละเนอ เห็นเขาออกกำลังกายตอนเช้าก็มีความสุขนะ อืมดู อืม อืมอืมอืมถ่ายตัวไปเรื่อย ไปแล้วมันเลยบอกว่าหนูไม่ไหวแล้ว <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหสุดๆเละสู้ๆเร็วอึ๊บเร็วอึ๊บ